สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มุมเกษตรจะพาเพื่อนๆมาดู ความน่ารักของเมมฮาเนียน่านะคะ เมมฮาเนียน่าเนี่ยเป็นเมมอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เขามีลักษณะหัวกลมๆนะคะ กลมๆแล้วก็หนามเขาก็จะทีๆนะคะ มีตุ่มหนามออกมา ยื่นออกมาเหมือนเป็นหนามแบบเนี้ยเห็นไหม เหมือนหนามทุเรียนนะคะ แบบนี้นะคะ เมมฮาเนียน่าเป็นเมมอีกตัวหนึ่งที่น่ารักมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวหรือว่าดอกนะคะ ดอกเขาจะมีขนาดที่เล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่นะคะ เป็นตามแบบฉบับของตระกูลเมมนะคะ ที่ดอกจะค่อนข้างเล็กนะคะ โดยส่วนใหญ่นะคะ แต่ว่าสีดอกเขาจะเข้มมากนะคะ เข้มมากเป็นสีชมพูบานเย็นเลยทีเดียวนะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเกสรนะคะ เกสรตัวผู้เป็นสีเหลืองนะคะ ตัดกับสีชมพูสวยมากๆนะคะ แล้วก็เมมฮาเนียน่าเนี่ยเขาจะมี ปุยนะคะ ปุยสีขาวๆนะคะ ก่อนที่เขาจะออกดอกเนี่ยสัญญาณนะคะ ที่เขาพร้อมจะออกดอกแล้วนะคะ ก็คือเขาจะมีปุยขาวๆแบบนี้นะคะ มีปุยขาวๆแบบนี้ แล้วก็จะมีตุ่มดอกออกมาอย่างต้นนี้นะคะ เขาก็จะมีตุ่มดอกออกมาตรงนี้นะคะ แทงขึ้นมาตรงนี้นะคะ ซอกระหว่างหนามของเขานะคะ อันนี้เป็นลักษณะหนามของเมมฮาเนียน่านะคะ เป็นเมมที่น่ารักมากอีกตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็หนามตรงส่วนหัวของเขาก็จะวนนะคะ ลักษณะคล้ายๆกับพวกนกฮูกนะคะ เพียงแต่ว่า เนี่ยเห็นไหม จะวนแบบนี้น่ารักมากนะคะ แล้วก็ยิ่งถ้าตอนที่เขาออกดอกนะคะ รอบต้นนะคะ จะสวยมากนะคะ ตาม ศัพท์ที่ กลุ่มที่ชอบแคคตัสนะคะ เขาชอบเรียกว่ามงลงนะคะ ก็คือเขาก็จะแบบมีดอกรอบต้นนะคะ จะสวยมากนะคะ แต่ของมุมเกษตรนี่ก็คือเขาบานไม่พร้อมกันนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาหุบไปแล้วนะคะ ฝั่งนี้ถึงจะบานนะคะ ก็ให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับดอกของเขานะคะ เพื่อนๆนะคะที่ไปเจอนะคะ เมมฮาเนียน่านะคะ ต้นกลมๆสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาออกดอกเป็นยังไงนะคะ ดอกของเขาลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ดอกเขาเนี่ยเมื่อมาแล้วเขาก็จะมาเรื่อยๆนะคะ เห็นไหม ดอกที่หุบเขาก็หุบไปนะคะ ดอกที่หุบเขาก็หุบไป ดอกที่กำลังจะบานก็มีนะคะ แล้วก็ตุ่มดอกที่กำลังจะ แทงขึ้นมาใหม่ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ดูดอกของเขายาวๆไปเลยนะคะ เห็นไหม ดอกพวกนี้หุบไปแล้วนะคะ ก็จะมีดอกใหม่ๆแทงขึ้นมานะคะ เห็นไหม ตามซอกนี้นะคะ แทงขึ้นมาแทนที่เรื่อยๆแบบนี้นะคะ บาน แล้วก็มีตุ่มดอกที่แทงขึ้นมา พร้อมจะบาน ในโอกาสต่อไปนะคะ แบบนี้เขาจะมีให้เราดูยาวนานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เมมฮาเนียน่านะคะ ปกติเขาก็จะบาน 2 วัน 3 วันนะคะ แล้วแต่สภาพอากาศด้วยเนาะ แต่ว่าอย่างต่ำก็ 2 วันขึ้นไปนะคะ อย่างต่ำก็คือบาน 2 วันนั่นแหละนะ เขาจะไม่บานวันเดียวเนาะ เมมฮาเนียน่านะคะ หนามเขาก็สวยนะ เดี๋ยวเราดูหนามของเขาใกล้ๆนะคะ หนามเขาจะเป็นลักษณะขนๆแบบนี้นะคะ มีหนามชี้ขึ้นนะคะ ตรงเนี้ย มีหนามอยู่ 1 2 หนามหลังๆอยู่2 หนามที่เหมือนเข็มนะ ที่ปลายเขาเป็นสีน้ำตาลนะ อยู่2 เขาเรียกว่า2 เขาเรียกว่า กี่เนี่ย 3 หรือ 2 เขาเรียกหนามว่าอะไรอ่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเนาะ เรียกว่ามีหนามอยู่2อันนะคะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็แล้วกันนะคะ มีหนามแหลมๆยาวๆอยู่2อันด้วยกันนะคะ 2เล่มเหรอ เขาเรียกว่าเล่มหรือว่าอะไรไม่รู้เนาะ เนี่ยเห็นไหม ตรงนี้กับข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็หนามรองของเขาก็จะรอบๆตรงนี้ก็จะค่อนข้างที่จะนุ่มๆนิดหนึ่งนะคะ อ่ะ ให้ดูมุมไกลๆนะ โอ้ย บางอีกนะคะ นี่ก็เป็นลักษณะต้นของเมมฮาเนียน่านะคะ เป็นไม้อีกต้นหนึ่งที่น่าสะสมเลยทีเดียวนะคะ เงาของมุมเกษตรนะคะ ไปบังเขานะคะ โอเค วันนี้มุมเกษตรก็พาเพื่อนๆมาดูดอกของเมมฮาเนียน่าแค่นี้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วมุมเกษตรเนี่ยอยากจะถ่ายวิดีโอนะคะ ดอกไม้บานของเมมฮาเนียน่าด้วยนะคะ ต้องดูว่ามีเวลาไหมนะคะ อย่างว่าก็คือทำหลายอย่างมากนะคะ ไม่ค่อยมีเวลาเลย แต่ว่ามีแผนไว้ในหัวแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหาโอกาสมาทำให้เพื่อนๆดูเนาะ แล้วก็ถ้าทำเมื่อไหร่เนี่ยจะเอาคลิปเขามาแปะไว้ใต้ลิงก์นี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปหาดูได้นะคะ โอเค เราก็เจอกันแค่นี้ก่อนเนาะสำหรับดอกของเมมฮาเนียน่าคลิปนี้นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อที่จะติดตามคลิปใหม่ๆของมุมเกษตรในโอกาสต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่มีข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเมมฮาเนียน่านะคะ ก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันให้มุมเกษตรได้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ